นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราสลับไปดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันก่อนรวมถึงการกำหนด กลยุทธ์ด้านการลงทุนนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณชัยยศจิวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณชัยยศครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ยังบวกขึ้นมาได้พร้อมกับมูลค่าการซื้อขายที่ก็ดูคึกคักอยู่บ้างนะฮะไม่ซบเซาไปซะทีเดียวแนวโน้มวันนี้เป็นยังไงคุณชัยยศ
ครับ ครับผมก็คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับขอย้อนหลังไปเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับบอกว่าการซื้อขายต้องบอกว่ายังไม่ได้คึกคักนะประมาณ 40,000 กว่าล้านแค่นั้นเองนะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือถ้าสมมติเราควรจะบวกสมมุติเราจะบวกมาประมาณสัก7จุด8จุด10จุดเนี่ยผมคิดว่าเมื่อวานนี้เราควรจะมีสัก
ครับ
50,000 ล้านเนาะมันถึงจะมั่นใจนะฮะ
อืมครับ
ก็ทำให้เมื่อวานนี้ในส่วนของช่วงท้ายมีแรงขายเข้ามานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวันนี้นะฮะว่า มองไงนะฮะเรามองเป็นภาพของการแกว่งตัว นะครับเนื่องจากว่าโอเคแหละได้
ครับ
ในเรื่องของตัวบอนด์ยิวสหรัฐนะที่มีการอ่อนตัวลงมาแต่วันนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนในส่วนของตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยนะครับมีการอ่อนตัวลงมาโดยเฉพาะในฝั่งของตัวญี่ปุ่น นะครับประกอบกับในส่วนของเงินบาทบ้านเราเนี่ยนะฮะอ่อนตัวลงมาแบบชัดเจนมากนะเมื่อวานนี้อยู่ประมาณสัก
อือฮึ
36.8 นะฮะเช้านี้อยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
37 นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแรงกดดันให้กับตัวฟันโฟต่างชาตินะฮะอาจจะมีภาพของการชะลอนะครับเพราะนั้นวันนี้เราเป็นภาพของการไซด์เวย์มากกว่านะครับกรอบวันนี้ที่เราให้ไว้เนี่ยประมาณสัก
อืม
1370 นะครับจนถึงไฮเดิมเมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก 1385 ประมาณโซนนี้นะครับ
อืม
ดูหลายบริษัทก็เริ่มมีการทยอยประกาศผลการดำเนินงานงวดไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วเนี่ย so far เป็นยังไง so far so good ไหมหรือว่ามันน่าเป็นห่วงอย่างไรหรือเปล่า
<laughs> ต้องบอก so far so good นะรอบนี้นะฮะถือว่าทำได้ดีกันหลายๆบริษัทเลยโดยเฉพาะในส่วนของแบงก์เนี่ยออกมาแบบดีกว่าคาดในหลายๆแบงก์เลย
อือฮึ อืม
นะฮะแล้วก็ในส่วนของโรงกลั่นที่ทยอยประกาศ
ครับ
SPRC อะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือกลุ่ม ICT นะฮะ
อือฮึครับ
กลุ่ม Advanced True นะครับถือว่าโอ้โหออกมาโดดเด่นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยตัวภาพรวมของกำไร ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีการปรับ earning ขึ้นได้นะในช่วง ครึ่งปีหลังนะครับ
อืม
ทีนี้หลายคนอาจจะตั้งเป็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะ so far so good แบบนี้ผลประกอบการออกมาส่วนใหญ่ ดีกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้และประมาณการทั้งปีก็น่าจะถูกปรับขึ้นอีกแต่เอ๊ะทำไมมันช่างสวนทางกับความเป็นไปของดัชนีและบรรยากาศการซื้อขายตรงนี้มันสามารถอธิบายได้อย่างไรคุณชัยยศครับ
ได้ครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของงบที่ออกมาเนี่ยโอเคแหละแบงก์ดีนะฮะ โรงกลั่นดีนะแล้วก็
อือฮึ
ICT ดีนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นภาพคุมเป็นตัวใหญ่ที่คุมเราอยู่เนี่ยก็คือตัวเลขของ
อือฮึ
GDP
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันดูแล้วต้องเรียนตรงๆว่ามันดูแล้วมันค่อนข้างคลุมเครือมากนะฮะ
อืม
อืม
ถ้าจำกันได้ในช่วงสักเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่ากระทรวงการคลังมีการปรับลดลงมานะเหลือประมาณสัก 2.7 2.8%
ครับ
นะครับปรากฏว่าผ่านไป เดือนหนึ่ง2เดือนเมษา มีการปรับลดลงมาอีกนะตอนนี้ล่าสุดอยู่ประมาณสัก 2.4 นะตรงเนี้ยมันทำให้โฟที่เฮ้ย
อือฮึ
earning คุณดีนะฉันพร้อมจะเข้านะแต่
อืม
หัวใหญ่ <laughs> GDP ตัวเลขหัวใหญ่
อืม ครับ
คุณยิ่งคือ2เดือนแรกคุณปรับลงไปละอีก 2เดือนคุณปรับลงอีกผมว่าตรงนี้มันทำให้ภาพของ
อือฮึ อืม
โฟที่เขามั่นใจอยากจะเข้าเขาเลยชะลอไปนะครับเพราะนั้นก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้
อืม
มันคงอาจจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแหละนะฮะว่า
ครับ
โฟต่างชาติเนี่ยเขาพร้อมนะ earning คุณดีขึ้นเขาพร้อมจะเข้าแต่เขารอตัวเลขเรื่องของ
อือฮึ
GDP บ้านเรานี่แหละว่า
อืม
อือฮึ
มันจะเป็นยังไงกันแน่ใช่ไหมมันจะเป็น tone down แบบที่ทางกระทรวงการคลังมองหรือว่าจะเป็นประมาณสัก
อือฮึ
2.8 อย่างที่ทางแบงก์ชาติเขาอ้างไว้นะครับอันนี้ก็คงเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับประเทศไทยด้วยนะไม่ใช่เฉพาะตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
อืม แต่อย่างคลังมอง GDP นี่มี agenda แบบประมาณว่าอยากจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไปถึงแบงก์ชาติหรือไม่ <laughs> นะอันนี้ก็น่าสนใจ
อันนั้นขอไม่พูดถึงกันแล้วกันนะเพียงแต่ว่า
เออ
เออ
เราก็
ครับ
ติดตามไปกันแล้วกันนะแต่ผมว่าประชาชนทั่วไปก็คง
ครับครับ
อือฮึ
จะพอจะนึกภาพได้เนาะว่าตอนนี้เขา
อือฮึ
อืม
เหมือนทั้งสองฝ่ายดูแล้วจะยังไม่ค่อยลงรอยกันในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยซะเป็น
อือฮึ
อืม
ส่วนใหญ่นะครับ
อืออืม
คุณชัยยศอรินถามงี้นิดหนึ่งฮะกรณีของ GDP เนี่ยที่เป็นประมาณการมัน price in หรือว่ารวมเอาเรื่องของ Digital Wallet เข้าไปแล้วหรือยัง
จริงๆต้องบอกว่าตัว 2.4 2.8 เนี่ยยังไม่ได้ร
อ่า
อื ม
วม
อือฮึอือฮึ
โอเค
นะถ้ารวมเนี่ยก็คงจะมีมากขึ้น
โอเค
นะเพียงแต่ว่าไอ้ตัว Digital Wallet ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกมันก็ยัง
ลูกผีลูกคน
เหมือน คาราคาซังกันอยู่เหมือนกัน
เออ
นะฮะว่าสรุปแล้วจะยังไงนะจะ
เออ
อือฮึ
เป็น มูลค่าเนี่ยโอเคแหละประมาณสัก 500,000 นะฮะแต่ว่า
อือฮึ
อืม
กลุ่มผู้ได้เนี่ยเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนอีกแล้ว
อือฮึ
นะฮะตรงเนี้ยมันเลย ยังไม่มีไม่ก็ต้องเรียนตรงว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเนี่ยยังกล้า
อืม
อือฮึ
จะเอาตัว Digital Wallet ตัวเนี้ยรวมเข้าไปในประมาณการนะฮะเพราะว่ามันยังมีความคลุมเครืออยู่นะครับ
ก็ดีแล้วฮะยังไม่ต้องเอาไปรวมเพราะถ้ามันไม่เกิดขึ้นหรือมันล้มเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดความผิดหวังอย่างรุนแรงงั้นก็ 2.4 2.8 เป็น benchmark เอาไว้ก่อน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับเอ๊ะอย่างนี้มันจะมีตัวไหนที่มัน
<laughs> โอเค
drive GDP ได้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องงบประมาณโอเคก็ผ่านมาแล้วก็คงได้ใช้กันตอนนี้ก็เต็มที่มากขึ้นตรงเนี้ยมันจะมีตัวไหนอีกไหมครับคุณชัยยศที่มันจะเป็นตัว drive ได้บ้างอะนอกเหนือจาก2เรื่องเนี้ย
ตอนนี้ครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าเราเล็งไปที่ตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัว
อืม ครับ
ตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาขึ้นมาตลอดนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีแนวโน้มนะฮะที่จะ ค่อยๆดีขึ้นนะอันนี้มาจากในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่วันนี้ผมแนะนำเนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นหุ้นที่อ้างอิงกับในเรื่องของตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะฮะตัวแรกเป็นตัว SCGP
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้มียอดขายบางส่วนเนี่ยอยู่ที่ทางจีนด้วย นะครับแล้วก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยประกาศงบออกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะฮะดีกว่าที่ประมาณการเอาไว้ด้วยนะประมาณสัก
อือฮึ
1,700 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็แนะนำ
ครับอือฮึ
trading ตามธีมเรื่องของตัวจีนนะฮะ
ครับ
ก็แนะนำซื้อนะฮะเก็งกำไรราคาตาม consensus เนี่ยอยู่ประมาณ40 บาท นะฮะอีกตัวหนึ่งเป็นตัว
ครับ
IVL นะครับเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอนนะเรื่องของการใช้ demand วัตถุดิบเรื่องของปิโตรเคมีพวกนี้มันจะตามมานะครับแล้วก็
ครับ
ตัว consensus เนี่ยมองว่างบ Q1 เนี่ยน่าจะมีการ ขยายตัวขึ้นนะฮะหลังจาก Q4 เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง
อือฮึ
นะครับก็แนะนำ trading ตามธีมที่เราบอกไปนะครับ
อือฮึ
ราคาตัว consensus เนี่ยให้ไว้ที่27 บาทนะครับ
อืมนะครับแหมพูดถึงตัวของ IVL แล้วเนี่ยอย่าง PTTGC หรือว่าตัวของในกลุ่มอย่าง IRPC เนี่ยยังไหวอยู่ไหมฮะถ้าเล่นในธีมนี้ฮะ
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยถ้าเป็นโรงกลั่น pure เลยเนี่ย
อือฮึ
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมาดีกันนะเพราะว่าเขาได้2อย่างหนึ่งคือเรื่องของค่าการกลั่นอยู่ประมาณสัก6เหรียญนะ 2คือมี
อือฮึ ครับ อือฮึ
stock gain เข้ามานะครับแต่ว่าไตรมาส2เนี่ยภาพมันจะคนละม้วนแล้วนะครับเพราะว่า
อืมครับ อ๋อ
โรงกลั่นเนี่ยไตรมาส2เนี่ยตัวค่าการกลั่นลงมาเหลือประมาณสัก3เหรียญนิดๆ 3เหรียญ
อื
อ๋อ
นิดๆ
ม
ครับอือฮึ
นะส่วน stock gain ที่เขาเคยได้ในไตรมาส1ตอนนี้ราคาน้ำมันมันมีการย่อลงตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น
อืม
stock loss ก็ได้นะเพราะนั้น
ครับ
ท่าน นักทุนที่มีโรงกลั่นเนี่ยผมว่าอาจจะดู จังหวะของงบออกมาเนี่ยนะงบออกมาดีเนี่ยนะอาจจะดูจังหวะของการเล่นรอบขาย
อือฮึ
take profit ไปก่อน
อืม
นะฮะหรือว่าถ้ายังไม่มีก็อาจจะเป็นช่วงของการ wait and see เพื่อรอดูเรื่องของตัวค่าการกลั่นนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าตัว demand คือพอค่าการกลั่นมันดีๆเนี่ย 6-7 เหรียญเนี่ยไอ้พวกโรงกลั่นอื่นๆนะฮะมันก็จะผลิตกันมากขึ้น
อือฮึ ครับ
อ่า
มันเลยทำให้ตัว supply เข้ามามันเลยทำให้ตัวค่าการกลั่นในช่วงไตรมาส2เนี่ยมัน
ครับ
drop ลงมาครับ
อืม
อืมๆ
แต่ก็คือคาดการณ์ตัว demand เนี่ยจะยังคงเดิมใช่ไหมเทียบไตรมาสสองกับไตรมาสหนึ่ง
ครับคือ demand มันก็ดีขึ้นแต่ว่า ถ้านึกภาพคือผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับพอพวกโรงกลั่นพวกเนี้ยมันเป็นสินค้าค่อนข้าง mass
อือฮึ
พอ margin ดีขึ้น
อืม
อือฮึ
โรงกลั่นเขาก็อยากจะผลิตมากขึ้นถูกไหมฮะกับเดินกำลังการผลิตมากขึ้น
อ๋อฮะ
อะฮะ
นะแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยเนาะมัน มีทั่วทุกประเทศอยู่แล้ว
อืม
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอค่าการกลั่นดีเขาเดินกำลังการผลิตมากขึ้นมันก็เลยทำให้ตัว
อืม
supply เนี่ยมันออกมามากกว่า demand ที่มันเพิ่มขึ้นนะ
อืมก็เหมือนพวก shale oil shale gas สมัยหนึ่งแหละที่ราคามันกลับไปแตะร้อยปุ๊บก็กลับมาผลิตกันจนมัน
อ่า <laughs> ใช่ใช่
supply ล้นตลาดในลักษณะนั้น
ครับใช่
อืม
ครับผม
ครับครับครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งคุณชัยยศเมื่อวานมีสื่อไปถามกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่เข้ากระทรวงเป็นวันแรกเรื่องของ LTF มีการส่งสัญญาณออกมาว่าจะมีการนำกลับมาใช้ตรงนี้เนี่ยในมุมของ นะฮะก็ของท่านผู้ชำนาญการด้านตลาดทุนนี้ LTF มันจะสร้างความแตกต่างเชิงบวกให้กับตลาดหุ้นไทยโดยรวมได้หรือไม่
โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากครับ
เยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับแต่ว่าเยอะมากครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะแต่ตรงเนี้ยเราต้องดูเงื่อนไขนะฮะว่าเป็นเงื่อนไขเดิมหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
อืม
เงื่อนไขเดิมเนี่ย LTF อันเดียวเลยนะ 500,000 บาทนะฮะ
อือฮึ
อ่ามันจูงใจกว่า
นะฮะแต่ว่าแล้วแต่ฐานภาษีเนาะแต่ละคนไม่เท่ากันนะแต่
อืม
อืม
สูงสุดได้ 500,000 บาทนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากนะฮะผิดกับตอนนี้เลยนะตอนนี้คือทั้ง LM ทั้ง
อือฮึ ครับ อือฮึ
RMF ทั้ง SSF ทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรวมกันคือ
SSF
500,000 บาทโอ้โหเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติบอกว่าได้เงื่อนไขเดิม
อ่า
500,000 บาทเข้ามานี่โอ้โหมีผลเยอะเลยครับมีผลเยอะมากครับผม
อืม ก็คือจูงใจมากกว่านะฮะ
นะครับคือมีผลแต่ว่าต้องดูเงื่อนไขด้วยนะฮะว่าเป็นเงื่อนไขเดิมหรือมีการ
อืม
อือฮึ
ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของจำนวนยอดของตัวLTF ที่จะให้ซื้อนะครับ
อืมอืม
โอเคอ่ะกราบขอบพระคุณนะครับคุณชัยยศครับสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ